วันนี้เรามาคุยกันเรื่องพระร่วงยืนกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีกันครับ อี พี ที่ผ่านมาผมก็ได้นำเสนอพระหนึ่งองค์ซึ่งมีความนิยมเป็นอย่างมากนั่นคือพระหูยานพิมพ์ใหญ่หน้ายักษ์ของกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีซึ่งได้นำเสนอไปแล้วก็มีบรรดา เค เอฟ ซี ของเรา เค เอฟ ซี ของเรา เค เอฟ ซี ของเราเรียกร้องกันมานะครับว่าเอออยากจะ รู้เพราะว่ามีพระสำคัญอีกอย่างหนึ่งของกรุนี้ซึ่งถือว่าเป็นพระที่ดังมากๆเลยนั่นก็คือพระร่วงยืนของกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีครับผมก่อนอื่นผมจะมาขอเพิ่มเกร็ดความรู้ต่อจาก อี พี ของพระหูยานสักนิดนะครับว่าจังหวัดลพบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีความยิ่งใหญ่มาแต่ในยุคเขมรโบราณเลยทีเดียวไม่แพ้ นครวัดของเขมรเลยครับผมก็จะมีการพบชื่อเมืองละวะปุระเนี่ยนะครับจารึกอยู่ในจารึกสำคัญสำคัญในแถบลุ่มน้ำเจ้าพระยาอยู่หลายจารึกมากและที่สำคัญก็คือในพุทธศตวรรษที่สิบหกพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งได้เผยแพร่อิทธิพลการเมืองศิลปะการปกครองอ่ามาถึงลพบุรีนี้แล้วนะครับผมก็ได้พบจารึกสำคัญของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งได้ออกเสียงเมืองนี้ว่าสลกละโวในภาษาเขมรโบราณซึ่งคำว่าสลกในภาษาเขมรโบราณเนี้ยก็หมายถึงเมืองนี่เองก็คือเมืองละโวเนี่ยแหละครับผมและต่อมาที่สำคัญที่สุดนะครับเราก็จะพบภาพจำหลักที่ระเบียงปราสาทนครวัดที่เพื่อนๆเอ่อเคยไปเที่ยวมาแล้วครับซึ่งปราสาทนครวัดเนี่ยได้สร้างโดยพระเจ้าสุริยวรมันที่สองประมาณพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดถึงสิบแปดโดยมีภาพจำหลักสำคัญชัดเจนเลยนะครับแล้วก็มีการจารึกใต้ภาพว่าพระกมลเตงอันศรีชัยยะสิงหวรมันนำพลละโวซึ่งในภาพเนี่ยจะแสดงความสำคัญของกองทัพละโวที่เราพบนะครับว่าตัวพระกมลเตงอันศรีชัยยะสิงหวรมันเนี่ยมีจำนวนฉัตรที่กางกั้นเทิดพระเกียรติเป็นจำนวนเท่ากับพระเจ้าสุริยวรมันที่สองเลยซึ่งนั่นแหละครับที่จะทำให้เรารู้ว่าลพบุรีของเราเนี่ยเป็นเมืองที่มีความยิ่งใหญ่ไม่แพ้ตัวนครวัดเลยทีเดียวความยิ่งใหญ่ของลพบุรีเนี่ยเลยมีศิลปะมีวิทยาการมีความงดงามระดับช่างหลวงตกทอดลงมาจนถึงพระสำคัญที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือพระร่วงยืนพิมพ์ใหญ่หลังลายผ้านั่นเองครับผม พระร่วงยืนหลังลายผ้านั้นนะครับจะแบ่งด้วยกันเป็นพิมพ์หลักๆทั้งหมดสี่พิมพ์ก็คือพิมพ์ใหญ่หน้าใหญ่พิมพ์ใหญ่หน้าเล็กพิมพ์เล็กและก็พิมพ์เล็กปลายติ่งนะครับคือพระทั้งหมดเนี่ยเราจะพบสองเนื้อด้วยกันก็คือเนื้อตะกั่วสนิมแดงและชินเงินพระนี่เราจะพบครั้งแรกและอีกหลายๆครั้งในบริเวณของกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีและครั้งสุดท้ายที่เราพบนั้นเราพบในบริเวณโรงเรียนช่างกลลพบุรีซึ่งทำให้กรุเนี้ยได้ขนานนามว่ากรุช่างกล ซึ่งกรุช่างกลเนี้ยที่พบก็จะเป็นพระที่ฝากมาจากกรุของวัดพระศรีเหมือนกันเพราะว่ารูปแบบพิมพ์ทรงลักษณะเป็นแบบเดียวกันครับผมแล้วก็ ใน อี พี เนี้ยนะครับผมก็จะนำเสนอให้ท่าน เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูเป็นพิมพ์ใหญ่หน้าใหญ่ซึ่งจัดว่าเป็นพิมพ์นิยมที่สุดของพระพิมพ์นี้เลยเดี๋ยวเรามาดูองค์จริงกันครับผม ครับแล้วเราก็มาดู พระร่วงยืนหลังลายผ้าพิมพ์ใหญ่หน้าใหญ่ซึ่งจัดว่าเป็นพิมพ์นิยมที่สุดของ พระร่วงยืนของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีเลยนะครับซึ่งองค์เนี้ยผมมีความภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าจัดเป็นพระที่สวยมากองค์หนึ่งเท่าที่พบเห็นในวงการเลยทีเดียวครับผมก็ลักษณะก็เป็นพระยืนปังห้ามญาตินะครับวันจันทร์ยกมือข้างขวาอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับพระองค์นี้เป็นพระเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับเรามาดูกันว่าตำหนิสำคัญสำคัญของพิมพ์ใหญ่หน้ายักษ์พิมพ์ใหญ่หน้าใหญ่ที่นิยมที่สุดของ พระร่วงยืนเนี่ยมีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับผมอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับใต้คาง ฝั่งขวามือขององค์พระเนี่ยนะครับระหว่างใต้คางเนี่ยครับจะมีเนื้อเกินเล็กๆอยู่ก้อนหนึ่งตรงนี้จะเป็นเนื้อเกินบางๆนะครับเป็นจุดที่หนึ่งที่เราจะจะได้เห็นกันนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับหนึ่งที่ ที่ที่สองนะครับเรามาดูตรงที่มือขวาที่ยกเนี่ยนะครับ ปลายนิ้วชี้เนี่ยนะครับจะ โค้งไปทางซ้ายอาจจะไม่ไม่ไม่ขึ้นตรงๆแต่จะโค้งไปทางซ้ายครับเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์สำคัญในแม่พิมพ์มาดูจุดที่สามจุดนี้ก็เป็นสำคัญและเห็นได้ง่ายก็คือในรักแร้ซ้ายขององค์พระเนี่ยครับผมจะมีเนื้อเกินเป็นตุ่มก้อนๆอยู่ตรงเนี้ยค่อนข้างจะติดแทบทุกองค์เพราะว่าอยู่ในจุดที่ลึกที่สุดครับผมอ่า เราไล่ลงมาอีกทิศอีกอีกหน่อยนะครับตรงเส้นรัดประคตหรือเข็มขัดขององค์พระเนี่ยนะครับจะมีสองด้านด้านขวาและด้านซ้าย ตรง ชายจีวร สูงสุดเนี่ยที่รัดขึ้นไปเนี่ยตรงนี้ถ้าองค์ชัดๆเนี่ยจะแบ่งเป็นสามเส้นหนึ่ง สอง สามตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สามอ่าแต่พอมาทั้งที่ฝั่งซ้ายปุ๊บเนี่ยจะเหลือแค่สองเส้นคือด้านบนเป็นเส้นทึบๆหนาๆหนึ่งเส้นแล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งเส้นจะเห็นแค่ ฝั่งซ้ายสองเส้นหนึ่ง สองครับส่วนด้านขวาย้อนไปดูอีกทีนะครับสามเส้นหนึ่ง สอง สามครับผมอ่านี่ก็คือจุดตำหนิในในอ่าแม่พิมพ์จุดที่สี่และที่สำคัญอ่าดูอีกตรงนี้นี่นะครับตรงผนัง ระหว่างเท้าด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยนะครับจะเรียบตรงครับผมซึ่งพระร่วงยืนหลังลายผ้าพิมพ์อื่นเนี่ยมักจะเป็น เนื้อนูนบ้างเป็นบุ๋มบ้างแต่ว่าของหลังลายผ้าพิมพ์ใหญ่เนี่ยเนื้อเขาจะเรียบตึงครับผมอ่านี่ก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งและจุดสุดท้ายที่อยากให้ดูซึ่งจุดนี้ก็มีความสำคัญเพราะว่า ข้อศอกขวาขององค์พระเนี่ยนะครับ อ่าจะต่อตรงต่อมีเส้นยาวลงมาลากเป็นจีวรต่อกันเลยครับเป็นมิติที่เออ slope ต่อเนื่องไม่มีการเว้าหายไปครับผมตรงนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญอ่าจุดหลักๆของพระร่วงยืนหลังลายผ้าองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงเนี่ยเอกลักษณ์ก็จะมีผิวพรรณเป็นสีแดงแล้วก็จะมีไขขาวขึ้นปกคลุมเป็นจุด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 ครับแล้วแต่ว่าบางองค์ก็จะมีไขมากไขน้อยอ่ะเรามาดูข้างหลังกันนิดดีกว่า เนี่ยครับความที่เป็นหลังลายผ้าเนี่ยเห็นไหมครับเราจะเห็นเป็นลายผ้า หยาบๆมีความลึก การใช้ลายผ้านี่คือการเอาผ้าเนี่ยกดตอนที่พระจะเซตตัวกับแม่พิมพ์เริ่มแข็งตัวเนี่ยเขาจะใช้ผ้าเนี่ยกดกดกดอัดเพื่อให้พระเนี่ยแนบกับแม่พิมพ์ทำให้พระเนี่ยมีความลึกติดแม่พิมพ์นะครับตัวลักษณะของความความถี่ความหยาบเนี่ยนะครับ การเป็นร่องลึกเนี่ยพวกนี้ก็เป็น ต้องต้องดูครับเพราะว่าเป็นจุดหนึ่งที่ใช้เป็นการดูรูปแบบหลังของพระร่วงหลังลายผ้าเลยทีเดียวต้องอันนี้อันนี้ต้องพยายามหมั่นสังเกตหน่อยละกันว่าความถี่ของความหยาบของผ้าเนี่ยอยู่ประมาณเท่านี้ครับผมด้านข้างก็มีความอ่าเป็นการตัด มีความหนาความบางประมาณหนึ่งไม่หนามากนะครับไม่หนามากพระร่วงหลังลายผ้านี่ไม่หนามากครับผมครับ ผ่านไปแล้วสำหรับพระร่วงยืนหลังลายผ้าพิมพ์ใหญ่หน้าใหญ่นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงท้ายคลิปนี้แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ครับก็เพื่อนๆมีคำถามสงสัย inbox เข้ามาติดต่อทางช่องทางติดต่อที่ผมขึ้นไว้ให้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็สงสัยสอบถามยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ตามช่องทางต่างๆได้ทุกช่องทางเลยครับผมยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ติดตามกันพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับผม